สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบอสจะมา คุยเรื่องวิสัยทัศน์นิดนึง เนื่องจากว่าปวดฟันนะคะ ก็กลัวว่าเย็นนี้จะไม่ไหวรู้สึกเหมือนไข้จะขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะ เนี่ยค่ะ มาใช้คลิปนะคะในการทำนิดนึงนะคะ เผื่อแบบว่า ทีมงาน อาจจะคิดถึงนะคะ ในการที่ทุกวันทุกวันเราก็ เข้าประชุมอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า บางวันที่ไม่เข้าประชุมยอมรับว่าคิดถึง เราก็คิดว่าทีมงานก็คิดถึงเราเหมือนกัน ก็เช่นกันค่ะ ช่วงที่วันไหนที่ไม่ได้เข้าประชุมก็จะมีทีมงานโทรเข้ามาเยอะนะคะ หลายเรื่องที่เราเองนะคะ ในการทำงานเองเนี่ย เราอาจจะมองว่าเราไม่ใช่คนของสังคม คนของโลกโซเชียล ก็คิดว่า อาจจะทำรายได้ไม่ได้หรือเปล่านะคะ ก็หวาดระแวงกลัวนะคะ วันนี้เสียงบอสอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง พูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องขออภัยนะคะ เกิดจากการที่ จัดระเบียบฟันมาใหม่นะคะ ก็ ทำให้เป็นอุปสรรคในการทำงาน เพราะเราทำงานด้านที่ต้องใช้ปากโดยตรงเนาะ ใช้การสนทนา ใช้การพูดคุยเป็นหลักนะคะ ทีนี้บอสก็คิดว่าการที่ไลฟ์สดแบบไม่ต้องเห็นไม่ต้องเปิดกล้องมันเป็นทางสะดวกกว่านะคะ เพราะอย่างน้อยๆก็ทำให้เรา สามารถ พูดได้โดยที่ ไม่ต้องอาย <laughs> นะคะ ไม่ต้องอายนะ ก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ ทีนี้บอสก็เลยอยากจะมาคุยในเรื่องของการทำงานของ Perfect Life นะคะ ทุกครั้งที่บอสปิดการขายลูกค้าหรือว่าสร้างทีมงานนะคะ บอสเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำเหมือนชาวบ้าน ทุกครั้งที่เราฝึกการขายเราจะรู้เสมอว่าโน้มน้าวคนยังไง จริงๆบอสจะใช้วิธีการคุยและเชื่อไหมคะว่า บอสจะประสบความสำเร็จกับคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เราจึงไม่แปลกใจที่วันนี้เรามีทีมฝั่งประเทศลาว ทีมฝั่งประเทศไทย หรือฝั่ง หลายๆที่นะคะ ที่เขาทำงานโดยที่วันนี้ เวลานี้ตอนนี้แม้กระทั่งไม่มีบอสคุณก็จะเห็นทีมของบอสเนี่ยทำงานอย่างแข็งแกร่งมากนะคะ ทุกคนทำงานแบบ เหมือนพูดง่ายๆ ไม่ต้องรอนายสั่ง ไม่ต้องรอ คือเป็นอะไรที่ทำยากนะ เพราะว่าในองค์กรหรือธุรกิจใหญ่ๆที่บางคนก็อาศัยหน้าองค์กรใหญ่ แต่ว่าตัวเองเหมือนพวกหุ่นกระบอกนะคะ วันนี้ บอสก็เจอหนึ่งรายเหมือนกันค่ะ ก็จะ เป็นแบรนด์ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว S นะคะ เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้ก็ถือว่าการตลาดเขาเก่งนะดี โดยเฉพาะการมีลูกน้องที่ ดีมากๆด้วยนะคะเขาฝึกคนมาดีเยี่ยมจริงๆค่ะวันนี้เราได้คุยนะคะเขามาดิวกับบอสว่า ให้บอสเนี่ยไปเป็น แม่ทัพของฟิลิปปินส์นะคะเป็นฟิลิปปินส์ เขาหาคนที่เป็น สามารถนำชัยไปยังฟิลิปปินส์ได้นะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเราแค่ นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ ให้เหมือนระบบทำงานแทนทีมงานทำซื้อของแล้วก็ให้จิ้มในระบบเราไม่ต้องส่งของเองอะไรเงี้ยจริงๆแบรนด์ทุกแบรนด์ก็มีเกือบหมดแล้วเนาะ บอสไม่ได้ไม่เปิดใจนะคะวันนี้เรามาเพื่อแก้ปัญหาทางโลกออนไลน์โดยตรงของแบรนด์ตัวนี้ก็เข้ามาทำงานกับเราหลายคนเหมือนกันก็มาเล่าประสบการณ์หลายๆอย่างเหมือนกันนะคะเขาคือคนที่ชักจูงเราก็นั่งคิดว่าเอ๊ะในขณะที่ ตัวเราเองเนี่ย เราพยายามสอนคนพยายามดูคนไม่เคยคิดว่าโอเคคุณทำงานอะไรอยู่คุณเป็นอะไรอยู่เราไม่เคยแคร์นะคะในแบรนด์ของเราส่วนมากแล้วทีมของเราเนี่ยบางทีเข้าไปแลกเปลี่ยนถ้าเจอแม่ทีมเจอคนที่เขาทำงานมีเงินดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยโอเคเราก็จะบอกว่าโอเคพี่ถ้ามันดีอยู่แล้วพี่ทำต่อไปเลย คือพูดง่ายๆแบรนด์เราไม่เคยชักจูงนะคะแต่จะมีการสอนแล้วก็ถามถึงปัญหามากกว่าว่า คุณเจอปัญหาอะไรลองมาเรียนก่อนไหมถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำแล้วก็ถ้าเรียนแล้วไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเปิดบิลเพราะเรามองว่าการที่คุณทำแบบนั้นมันเหมือนกับคุณเนี่ย สร้าง เขาเรียกอะไรเหมือนกับ มีรายจ่ายโดยที่ ยังไม่ทันมีรายรับเพราะอะไรคุณไม่รู้ว่าคุณต้องทำอะไรแล้ว การที่คุณน่ะขายของโดยที่คุณไม่เคยศึกษาอะไรเลยจริงๆทุกแบรนด์ใช่มีดีอยู่ในตัวแต่ทุกๆแบรนด์ก็จะทำเหมือนกันหมดนะฮะ ขนาดเขาดิวบอสไปเป็นแม่ทัพใหญ่ไปเป็นคนที่ได้ภาษาหรืออะไรยังไงไปทำในตรงนั้นเพื่อที่จะ เป็นคนที่เข้าไปดิว ในฟิลิปปินส์บอสก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ให้บอสไปฟรีๆนะเขาบอกว่าเขาป้อนก็จริงแต่เราก็ต้องลงทุนเท่านั้นเท่านี้เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราจะไม่ชักจูงคนก่อนเริ่มต้นว่าโอเคคุณต้องเปิดบิลเท่านั้นเท่านี้แล้วคุณถึงจะทำงานกับเราไม่ใช่ส่วนมากเนี่ยเราจะบอกว่าเรียนก่อนแล้วก็ค่อยทำงานนะคะนี่คือวิสัยทัศน์ของ Perfect Life เพราะอะไรเรามองว่าวันนี้ถ้าคุณลงทุนแล้วคุณไม่รู้อะไรเลยมันก็ไม่มีประโยชน์บางทีนะคะแม้กระทั่งแม่ทีมของเราเองเนี่ยให้ทีมงานลงทุนทุกวันนี้ยังรู้สึกผิดเลยนะคะว่าเอ๊ะลงทุนแล้ว ถ้าเขาไม่รอดหรือเขาไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาลงทุนนะคะมันเป็นอะไรที่พูดง่ายๆไม่อยากได้เงินชั่วคราวนี่คือวิสัยทัศน์ของคนสำเร็จทั่วๆไป เขาจะซื้อวิสัยทัศน์ของคนมากกว่าการที่จะไปดึงเงินในกระเป๋าของคนถ้าคุณดึงเงินในกระเป๋าของคนคุณต้องใช้ การชักจูงแล้วก็หลายคนมากนะ สมมุติคุณจะเอาล้านหนึ่งคุณก็ต้องคำนวณว่าคนแต่ละคนเนี่ยลงทุนเท่านี้เท่านี้ต้องกี่จำนวนคนถึงจะได้ล้านหนึ่งถูกไหมคะ มันเป็นการทำงานที่ต้องอุปทานหมู่อย่างสูงมากๆ แต่ถ้าคุณพัฒนาคนหนึ่งคนและให้เขามีศักยภาพ มีสมอง มีทุกอย่าง มี สิ่งที่คุณไม่คาดคิดอย่างเช่นไอเดียใหม่ๆ อะไรที่คุณไม่เคยคาดคิด ตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นการสร้างเขาแล้วก็ทำให้เขามี empathy empower นะคะ ในการทำให้เขาเติบโต หนึ่งคนอาจจะสร้างเงินได้เป็นร้อยล้านพันล้านนะคะ มากกว่าการลงทุนแค่ 2-3 หมื่น 5-6 หมื่น หรือแสนด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างมูลค่าของคนเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับโลกปัจจุบันนี้ ถ้าคุณยังอยู่ในโลกของการที่ต้องดึงดูดเงินอย่างเดียว นั่นหมายความว่าคุณยังไม่ใช่คนที่จะเปลี่ยนโลกได้นะคะ หลายคนคิดว่าการที่คุณจะอยู่ในโลกแห่งจักรวาล เปลี่ยนโลกต่างๆ มันไม่ใช่แล้ว วันนี้ไม่จำเป็นต้องมีโค้ชเพียงคนเดียว เพราะโค้ชเพียงคนเดียวเอาไม่อยู่นะคะ คุณจะไปจ้าง mentor เพื่อจะมา active team อย่างเดียวไม่ได้แล้ว แต่คุณต้องดึงศักยภาพของคนขึ้นมาเป็น active team แทนนะคะ คุณรู้ไหมคะว่า ตอนที่บอสหาเพียงแค่ตัวแทนแล้วตัวแทนเข้ามาเป็นตัวแทนเท่านั้น มันมีความรู้สึกว่าเราต้องเหนื่อยในการ active มากๆ เราต้อง สรรหาเงิน เราต้องรู้ว่าเราต้องหาคนจำนวนเยอะๆ หาความล่อลวงให้กับคนเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยรู้สึกอยากได้อยากมีเหมือนกับเรา เพื่อให้เขาทำรายได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นการที่บางคนหลงในการที่จะลงทุนก็ไปกู้หนี้ยืมสินสร้างหนี้ไว้ก่อน โดยที่ตัวเองยังไม่มีความรู้ ยังไม่มีความ practice เลยนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้ ต้องยอมรับนะคะว่าทุกคนที่ทำธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมือนกันเลย เหมือนกันค่ะ มันจะมีทั้งคนทำได้แล้วก็ไม่ได้ในเวลาเดียวกัน แต่โลกออนไลน์เป็นโลกที่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือมีงานหลากหลายรูปแบบที่พวกเราสามารถใช้ศักยภาพรวมกันได้ อย่างเช่น ถ้าคุณไปทำงานบริษัทบริษัทหนึ่งกราฟิกถ้าต้องการก็อาจจะต้องมี หรือบางบริษัทไม่ต้องใช้กราฟิกก็ได้นะคะ อย่างเช่นพวกขายหน้าร้านก็จะใช้ฟรีแลนซ์แทน กราฟิกประจำก็คงจะไปทำงานไม่ได้นะคะ แต่ด้วยงานของออนไลน์เนี่ย ทุกอย่างจำเป็นหมดนะคะ ทุกอย่างจำเป็นหมด โดยเฉพาะไอเดียทุกอย่างมันเหมือนมาผนึกติดกันนะคะ เป็นจิ๊กซอว์ร่วมกันนะคะ อย่างเช่นคนปิดการขายเก่ง คน สื่อสารเก่งบางคนนะคะไม่ได้ปิดการขายเก่งแต่มนุษยสัมพันธ์ดีก็สามารถทำให้องค์กร practice ได้ดีนะคะบางคนใช้รูปในการปิดการขายได้เก่งก็ทำรูปให้กับทีมก็กลายเป็นการ practice ทีมได้ดีนะคะแล้วก็บางคนอาจจะ train เก่งสร้าง empower empathy ให้กับคนได้ก็เป็นการ practice ทีมได้ดีนะคะ ก็ ธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจที่ สามารถเอาคนหลากหลายรูปแบบมารวมได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังมีองค์กรหลายๆองค์กรที่ยังยึดติดในการที่จะสร้างเอาเฉพาะคนเก่งอย่างวันนี้รู้สึกเสียใจนะคะก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้ กันกับบุคคลหนึ่งของตำแหน่งสูงๆแต่สูงจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะดู จากสถานภาพไม่น่าจะสูงหรอกค่ะน่าจะแบบว่าเอาหน้าตาขององค์กรมามากกว่าเพราะโดยปกติแล้วคนที่สูงเนี่ยโอเคเราเข้าใจถึงอีโก้แล้วหนึ่งนะคะคนบางคนยังไม่ทันได้สร้างรายได้ดีแต่อีโก้นำหน้าไปหนึ่งอีโก้เหมือนลูกโป่งนะมีบทความของคุณเคน ที่ได้เขียนเอาไว้นะคะก็เดี๋ยววันหลังบอสจะเอามาแชร์ในกลุ่มให้พวกเรานะคะได้ฟังกัน นะคะทีนี้ ตัวที่ยากที่สุดก็คือการอาศัยหน้าตาของบริษัทถามว่าทำไม Perfect Life นะคะทุกคนหลายคนตั้งคำถามว่าไม่จัดตั้งบริษัทบอสสามารถจัดตั้งได้บอสสามารถหานายทุนมาลงได้นะคะแต่ถามว่าทำไมเราไม่ทำเพราะมันคืออีโก้มันคือหน้าตาทางสังคมที่ทุกคนกำลังยึดติดแล้วไม่ได้โฟกัสถึงศักยภาพของตัวเองเราอยากจะเป็นองค์กรหนึ่งที่พัฒนาคนอย่างแท้จริง 100% นะคะการพัฒนาคนอย่าง 100% มันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับ การสร้างแบรนด์นะคะคือแบรนด์มันถูกกำหนดด้วยหน้าตาทางสังคมอีโก้ทางการวางตัวแล้วก็ รูปแบบที่สวยงามพอพูดถึงแม่ค้าออนไลน์เนี่ยคุณไปถามตรรกะของคนได้เลยเขาก็จะบอกโอ้ยแม่ค้าออนไลน์เนี่ยดูสวยนะดูเลิศนะ แต่คำว่าสวยเลิศของเขาไม่ใช่เพียงแค่หน้าตานะคะแม้กระทั่งการศัลยกรรมที่เหมือนกันเราอยากเป็นองค์กรหนึ่งที่ ทำให้คนธรรมดารู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยคุณก็เป็นนักธุรกิจได้คุณก็เป็นแจ็คหม่าได้คุณดูอย่างแจ็คหม่าสิเขาไม่ได้หล่อเลยแต่ทำไมเขา สามารถเติบโตในวงการธุรกิจได้เพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณไปที่อื่นแล้วคุณเหนื่อยกับการสร้างภาพคุณมาที่นี่นะคุณไม่ต้องสร้างภาพคุณแค่สร้างตัวเองสร้างความรู้สร้างตัวตนที่เป็นตัวของคุณเองออกมาให้ทุกคนรู้ว่าคุณไม่กระจอกนะถึงแม้คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่ไม่มีความรู้เลยแต่คุณมีดีในด้านต่างๆที่คุณจะสามารถสร้างได้ นะคะอันนี้บอสก็เลยอยากจะ พูดสิ่งนี้ออกมาอยากจะทำสิ่งนี้ออกมาในคลิปนี้ บอสรู้ว่าองค์กรของเรามีความแปลกแยกจากคนอื่นอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยากจะเป็นส่วนประกอบนะคะของคนที่ขาดอะไรบางอย่างไปประกอบให้เขาเติมเต็ม อันนี้คือสิ่งสำคัญที่บอสอยากจะประกอบให้ หลายคนไม่ได้เกิดมาเป็นลูกของคนรวย ไม่ได้เกิดมาจากเป็นคนที่ มีฐานะ หรือบางคนไม่มีความรู้ขาดทั้งการศึกษา ขาดทั้งฐานะ ขาด การอบรม ขาดการเลี้ยงดูที่ดี เราเยอะค่ะ บอสเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี แต่ก็เกิดจากการที่สังคมเลี้ยงดูเพราะรับจ้างหรือทำงานมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ตัวพวกเราเองเนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนกัน มีความคิดเหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะโน้มน้าวตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องให้ใครโน้มน้าว เราอยากมีความรู้เราสร้างความรู้ได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนแน่นอนค่ะ คุณต้องเข้าคอร์ส เข้าการเรียน การสัมมนา เพราะอะไร โลกออนไลน์มันไม่เป็นเหมือนตอนนี้ไงคะทุกคน โลกออนไลน์ในตอนนั้น YouTube ยังไม่มีใครมาทำแบบนี้ถูกไหม มันจะมีแต่สาระเพลงหนัง หรือคนเล่นตลกเฮฮาปาร์ตี้นะคะ แต่ในโลกปัจจุบันนี้ถ้าคุณอยากเก่ง คุณแค่เปลี่ยนมุมมองในการที่จะ รับฟังในการที่จะศึกษาเรียนรู้นะคะ จากที่เคยดูหนังมาดูความรู้นะคะ มาสร้างตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์อีกต่อไป พูดง่ายๆ ความรู้ คุณไม่ต้องใช้ระบบที่ ไปอยู่ใน การเรียนที่แบบต้องเสียเงิน พูดง่ายๆเนาะ ก็คือตอนนี้ก็ไม่ต้องเสียเงินแล้วนะคะ ความรู้มีหลากหลายรูปแบบมากๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณไม่สามารถเรียนรู้ได้เลยก็คือศักยภาพของคุณเองที่คุณจะต้องตามหามัน ถามว่าวิธีการตามหาศักยภาพทำยังไง คุณทำทุกอย่างก่อนในการเริ่มต้น คุณสามารถที่จะสร้างตัวเองในรูปแบบของตัวเองก่อนว่า เอ้ย อันนี้ฉันชอบไหม อันนี้ฉันไม่ชอบไหม ทำทุกอย่างคุณอาจจะมีทั้งชอบไม่ชอบในเวลาเดียวกัน แต่นั่นคือการบ่งบอกและ confirm ว่าโอเค ไอเนี้ยฉันทำแล้วฉันไม่โอเค แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าฉันโอเคหรือเปล่า อย่าใช้คำว่ายากนะคะ อย่าใช้คำว่ายาก เวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องมองก่อนว่าโอเค ฉันลองทำให้มันชินมือ ให้มันชินกว่าความรู้สึกก่อน พอรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยฉันทำได้ละ แต่ฉันไม่ชอบอ่ะ อันนั้นคือการ confirm สำหรับมือใหม่นะคะ แต่ถ้าคุณแบบว่า เออ ฉันชอบว่ะ รู้สึกว่าอันเนี้ยทำแล้วมีความสุข โอเค ฉันเอาอันนี้แหละ อย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น การ active ศักยภาพ ถ้าเราไม่รู้เราก็ เดินทางยากสู่ความสำเร็จ เพราะคุณจะทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ค่อยชอบลงไปด้วย แล้วการที่คุณทำในสิ่งที่ไม่ชอบลงไปด้วย คุณก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายเร็วขึ้น เหมือนกับงานประจำอะฮะ เห็นไหม คุณก็ต้องลองทำ ถึงแม้คุณจะไม่ชอบแต่คุณรู้ว่าได้เงินเดือน คุณก็ต้องทำจนชินมือ ส่วนจะรักไม่รักก็อีกเรื่องหนึ่ง คุณจะพิสูจน์ได้อีกทีก็ตอนที่คุณทำงานไประยะหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับของคนที่เริ่มต้นนะคะ ทำธุรกิจอะไรบางอย่าง คุณก็ต้องเริ่มต้นที่ ทุกๆอย่าง เพราะคุณไม่ได้เกิดมาแล้วคุณรู้เลยว่าเฮ้ยเหมือนคนทำรูปรู้เลยว่าวิธีการทำรูปทำแบบนี้การขายออนไลน์ทำแบบนี้แล้วคุณจะหลงรักเลยมันเป็นไปไม่ได้บอสเองก็เหมือนกัน ตอนที่ทำออนไลน์พูดตรงๆนะคะมาด้วยเงินนะคะเห็นว่าเงินมันง่ายแค่นั้น แต่พอเราทำไปลึกๆถามว่าชอบไหมยอมรับค่ะว่าไม่ได้มีความชอบทางด้านการค้านะคะแต่เรามีความชอบด้านอื่นแต่สามารถประสานกับออนไลน์ได้ก็คือการเนี่ยค่ะทุกวันนี้งานที่บอสชอบที่สุดก็คืองานการสร้างผู้คนให้อยู่ในแนวทางของตัวเองมันอาจจะดูแปลกนะคะ ก็ถ้าเป็นภาษาดาราเขาก็เรียกว่านักปั้นน่ะเนาะนักปั้น เนี่ยเห็นไหมแล้วถามว่าเหมือนคนปั้นดาราเขาเป็นดาราหรือเปล่าเขาไม่ได้เป็นดาราอยู่แล้วนะคะเขาก็จะเป็นเบื้องหลังดาราในการดูแล support ดาราทุกๆอย่างเนี่ยแหละค่ะเราเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ถามว่าเราจูนกับ งานของเราได้ไหมได้ 100% นะคะเพราะฉะนั้นจงตามหาสิ่งที่คุณชอบและคุณจะรู้สึกว่าคุณทำมันไม่เบื่อเลยยิ่งเวลาที่บอสเห็นคนของเราเฮ้ยเก่งว่ะโอ้ประสบความสำเร็จว่ะขายดีว่ะเรารู้สึกว่ามันภูมิใจมันดีใจแล้วมันก็ทำให้เรามี power นะคะในการทำงานทุกๆวันไม่ว่าวันนี้จะเจ็บจะป่วยจะรู้สึกยังไงมันจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราไม่อยากขาดงานหรอก ถ้าไม่ฝืนร่างกายจนมากเกินไปแม้กระทั่งตอนนี้ค่ะประคบน้ำแข็งจนรู้สึกปากชาก็เลยมาทำคลิปนะคะ มาทำคลิป แล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่กำลังคิดได้อยู่พอดีด้วยนะคะก็เลยอยากเอาคลิปนี้นะคะมาฝากเพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นชีวิตนะคะกำลังทำอะไรบางอย่างแล้วก็อยากฝากถึงบรรดาแบรนด์ต่างๆที่เข้ามาชักชวนที่เข้ามาแบบว่าเอาสิ่งที่ตัวเองมายัดเยียดให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะพวกคุณไม่ผิดหรอกเพราะพวกคุณน่ะถูกฝึกมาแบบนั้นนะคะมันก็เหมือนกับคนที่เวลา ไปฝึกทหารแล้วก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของทหารน่ะเขาก็จะชี้หันซ้ายก็ต้องซ้ายถูกไหมคุณจะไม่มีความเป็นตัวเองเพราะคุณถูกตีกรอบไว้แล้วเราเข้าใจนะคะแต่แบรนด์ของเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใหญ่โตเหมือนแบรนด์ที่คุณกำลังพูดถึงอยู่กำลังเงินอาจจะสูงหรือบางทีเนี่ยหุ้นส่วนในสิ่งที่เป็นอยู่ก็อาจจะเป็นพวก เอาเงินมาฟอกในแบรนด์ก็มีเยอะแยะเดี๋ยวนี้นะคะบอสก็อยากจะให้คุณศึกษาแบรนด์ของคุณให้ดีด้วยอย่ามองแค่ว่า10ปีกว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ขนาดนี้จริงๆเขาก็บอกแล้วว่ามีพื้นฐานมา10ปีนะเพิ่งจะมาโตบอสก็รู้สึกว่านะ ก็รู้สึกว่าเขาก็วางอำนาจได้ดีนะคะในการที่จะเหยียบเราต้องใช้คำว่าเหยียบเราด้วยนะวันนี้เขา complain เรื่องผลิตภัณฑ์ของเราด้วยเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ยังไม่ เตะตานู่นนี่นั่น นะคะ ผลิตภัณฑ์แบบนี้มองไปก็เท่านั้นอะไรเงี้ยคือการที่เราทำแบรนด์ที่ดีอยู่แล้วแล้วคุณมีรายได้ดีอยู่แล้วดีใจด้วยค่ะ นะคะดีใจด้วย แต่อย่าดูถูกคนอื่นเลยอย่าเหยียบคนอื่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองสูงส่งมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นหรอก แต่มันกำลังจะบอกว่าคุณน่ะขี้ข้าเขา นะคะ คุณชื่นชมเขา ทั้งๆที่คุณไม่ใช่ผู้สร้างคุณแค่เป็นลูกล่า นะคะ เมื่อเป็นคนที่เขาอุปทานหมู่ว่าของเขาดีอะไรดีคุณก็อุปทานหมู่เท่านั้นแต่มันอาจจะดีจริงๆก็ได้นะคะบอสก็ไม่ได้บอกว่าของเขาไม่ดีอาจจะดีจริงๆก็ได้ถ้ามันดีอย่างนั้นก็ดีค่ะแต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินใจหรือว่ากล่าวคนอื่นด้วยเช่นกัน เพราะว่าบอสก็มั่นใจในสินค้าของตัวเองบอสไม่ได้ขายรูปแบบของแบรนด์บอสขายถึงความเป็นคน ถึงศักยภาพวันนี้ถ้าแบรนด์ Perfect ไม่ทำบอสเชื่อว่าสักวันหนึ่งก็ต้องมีคนทำแต่มันอาจจะนานหรือช้าเกินไปเราจึงอยากเป็นคนหนึ่งที่สร้างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นโอกาสให้กับผู้คนเพราะทุกวันนี้คนที่เก่งแล้วก็สามารถทำออนไลน์เป็นแม่ทีมใหญ่ๆได้บอสถือว่าเขาเก่งนะคะโดยเฉพาะผู้ชายคนนี้ด้วยก็เก่งค่ะแต่ข้อเสียของเขาก็คือ เขาดูถูกคนอื่นมากเกินไปแล้วบอสก็เชื่อว่าคนประเภทนี้ไม่น่าจะมีคนทำงานที่ดีได้คุณเป็นแบบไหนคุณจะดึงดูดคนแบบนั้นเพราะคนดีๆก็คุยกับคุณไม่ได้บางทีวันเนี้ยถ้าเราคุยเปิดใจกันเฮ้ยสิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้วเราแชร์ลิงก์กันได้เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้บอสเองก็มีเพื่อนที่ทำงานแบรนด์อื่นเหมือนกัน เราก็ไม่เคยทะเลาะกันนะคะมีแต่ปรึกษากันบางทีเขาเจอปัญหาเขาก็ปรึกษาเรานะคะส่วนมากของเรามีปัญหาไม่ค่อยได้ปรึกษาข้างนอกอยู่แล้วเพราะว่า งานของเราเป็นงานที่ทีมทุกคนช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันสร้างแล้วก็ช่วยกันทำให้มันประสบความสำเร็จนะคะโอเคเริ่มเจ็บแล้วเหมือนกัน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่โดนคนอื่นประนามโดนคนอื่นดูถูกหรือโดนทีมจากแบรนด์อื่นๆมาทำร้ายจิตใจ นะคะก็อย่าไปถือสาเพราะคนเหล่านี้ถูกฝึกมาเหมือนสุนัขรับใช้นะคะบอสใช้คำนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ยังมีตรรกะที่รับใช้เท่านั้นยังไม่มี IQ EQ เป็นของตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดีมากกว่านั้นการที่จะไปเป็นแค่ลูกน้องคนนะคะแบรนด์ของเราไม่ได้สร้างทีมให้เป็นลูกน้องใคร นะคะเราเป็นทีมร่วมกันบอสก็คือทีมของคุณเช่นกันคุณก็คือทีมของบอสและเราก็เป็น CEO ร่วมกันเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะกับคนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจดีๆนะคะเป็นองค์กรแรกองค์กรเดียวที่อยากจะเปลี่ยนโลกใบนี้อยากจะเปลี่ยนวิธีการที่มันล้มเหลวหรือปัญหาต่างๆในโลกออนไลน์ให้ดีขึ้น ให้สดใสแล้วก็ให้สำเร็จไปพร้อมกันขอบคุณค่ะ